เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Project Slayer ซึ่งตอนนี้มีอัปเดต Project Slayer ก็คือเป็นมินิอัปเดตก็คือจะมีการเอา AFK Reward เข้ามา หรือว่าการ AFK ได้ของรางวัล แล้วก็สามารถซื้อไม่ได้ซื้อดิ สามารถขายของได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแม้กระทั่งดาบ เสื้อนู่นนี่นั่น สามารถขายได้หมด จะเป็น NPC รับซื้อเลย โอเค อย่างแรกก็คือ AFK ก็ข้างบนนี้จะมีบอกเลยเห็นไหมนี่ AFK ตรงนี้ ก็สำหรับคนที่เป็นพรีเมียม Roblox ก็จะเป็นคูณ 2 ไปเลย ซึ่งพี่อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่า 20 นาทีเราจะเด้งหลุดหรือเปล่า เพราะพี่ยังไม่เคยลอง ถ้าใครลองแล้วมันเด้งหลุดก็บอกพี่ด้วยแล้วกันนะ เห็นไหมมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนี้เห็นไหม0 3 นาที อันนี้มันจะนับขึ้นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ก็จะได้เป็นของรางวัลก็เหมือนจะเป็นการให้ spin มา หรือว่าจะเป็น spin clan หรือว่าเป็น demon ส่วน NPC ที่รับซื้อของก็คือจะอยู่ตรงเมืองที่ซื้อโคมไฟตรงเนี้ยโคมไฟเนี่ยก็จะอยู่ตรงชื่อเมืองชื่อคาบิบารุ วิลเลจปึ๊บว้าไปนี่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้แล้วพ่อค้านี่ตรงนี้เลยจะอยู่ตรงนี้ชื่อโอ้โหชื่ออ่านยากไม่อ่านแล้วกัน แล้วก็นี่เห็นไหมเราสามารถขายได้หมดเลยก็คือจะขายนี่อันละ140หรือจะขายดาบ mythic ก็ได้โอ้โหได้6,000หรือจะขายเสื้อเสื้อเราแบบมันแบบไม่ค่อยใช้อะไรอยากได้เงิน สามารถขายได้เห็นไหมขายได้หมดเลย แล้วก็สามารถขายเขาได้เลยอ้าวเขาเอ๊ะปกติมีเขานี่หว่าเขาไปไหนหมดวะเนี่ยถ้าเกิดมีเขาหรือมีอะไรเนี่ยสามารถบวกกดขายแล้วกด sell ได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้พี่น่าจะไม่มีหรือว่าเขารีไปรีใหม่พี่ก็มีนี่หว่าเขาก็มีทำไมไม่ได้ ไม่เข้าใจ อันนี้ซื้อเหรอ แต่เนี้ยขายแน่นอน อันเนี้ยขายแน่ แต่อันเนี้ยทำไมถึงกดไม่ได้ หรือว่ายังไม่เอาเข้ามา โอเคก็เนี่ย ประมาณนี้กับ NPC ที่รับซื้อของเราก็ใครไม่ค่อยมีเงินหรือว่าขาดแคลนเงินก็สามารถฟาร์มของมาขายไว้ตรงนี้ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。